บ้านใดก็ตามที่ประตูตำแหน่ง ตะวันตกเฉียงเหนือ หรือมุมที่คุณทำงานอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือ ใครที่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ ปีนี้มีโอกาสก้าวขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงที่สุดเท่าที่คุณจะมีโอกาส
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรนะครับ ผมธนากร ตันอาวัชนการครับ ในปีนี้ดาวเลขหก คนจีนเรียกว่าเคียง เฉียน เป็นดาวที่มีอำนาจใหญ่ที่สุด กลับเข้าบ้าน บ้านใดก็ตามที่ประตูตำแหน่ง ตะวันตกเฉียงเหนือ หรือมุมที่คุณทำงานอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีพลัง มีอำนาจ ใครที่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ ปีนี้มีโอกาสก้าวขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงที่สุดเท่าที่คุณจะมีโอกาส เพราะนั้นในปีนี้เหมือนจอมทัพกลับเข้าบ้าน สังเกตเวลาดูภาพยนตร์จีนจอมทัพกลับเข้าบ้านเนี่ยจะถูกภายในต้อนรับเป็นอย่างดี นิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นโต๊ะทำงานของเรา ถ้าคุณอยากโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ฉันไม่อยากอยู่แล้วครับตำแหน่งนี้เนี่ยครับคือตำแหน่งเนี้ย เราอยากจะให้มันคงนั่งนิ่งเนี่ยครับตำแหน่งนี้ดูแลทำความสะอาดเอาใจใส่บนโต๊ะทำงานให้เป็นอย่างดี บนโต๊ะทำงานเสริมด้วย บอลเทียงเสีย ของชมรมฮวงจุ้ยกับชีวิตวางไว้ป๊อกอยู่ ตรงหน้าโต๊ะทำงานเขาเรียกว่าเสริมความเป็นมงคล ตำแหน่งหน้าที่การงาน ดีขึ้น บนโต๊ะแถวห้องนี้นะครับ ควรมีไฟสว่างโดดเด่นไว้หนึ่งดวง หรือท่านหาบอลเทียงเสียไม่ได้หรือทางผมอาจจะหมด เอาลูกโลกอันใหญ่มาวางไว้อันหนึ่ง นะ คุณจะพบกับความโชคดี ในปีนี้โชคดีและมีความสุขกันนะครับสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ